ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับชุดส่งฟรีครับราคาก็โดนแล้วครับ 16,500 บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดนี้ใช้ได้หลายงานครับไม่ว่าเป็นงานโฟกซองร้านอาหารฟังในบ้านได้ครบสำหรับชุดนี้ครับไปชมกันชุดนี้ได้อะไรบ้างครับผมครับ ความพิเศษของชุดนี้ครับคือตู้ 18 นิ้ว Martin ไปด้วย 1 ใบครับทำไมถึงเป็น 18 นิ้วครับผมครับชุดนี้ครับผมเน้นให้ลูกค้าฟังแบบสบายๆเปิดฟังแบบชิลๆครับผมครับแล้วก็ข้อดีของ Martin 18 นิ้วครับการ control พื้นที่การคุมพื้นที่ถือว่าได้ดีมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับงานตู้เราครับไม้อัดทั้งหมดหูจับหน้าตะแกรงปั๊มติดฟีเจอร์ครับสวยแน่นอนตัวนี้ครับผมครับมาพร้อมเสียงกลางคอลัมน์ 4 นิ้วอีก 2 ใบครับผมครับคอลัมน์4นิ้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่แนะนำครับสำหรับใครที่ชอบแบบเปิดเบาๆเปิดแบบชิลครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมเพราะว่าลำโพงเล็กเวลาเราเปิดเบาๆในห้องในบ้านสามารถเปิดได้เลยครับผมครับยกออกนอกพื้นที่ถึงแม้เราจะได้เร่งนิดหน่อยแต่ก็ยังออกนอกได้ครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากได้ไปด้วย2ใบหน้าตะแกรงปั๊มฟีเจอร์แบบสวยๆไปเลยตัวนี้ครับผมครับทางด้านงานตู้ของเราเหมือนเดิมครับเราเน้นเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับเพราะว่าต้องการให้ลูกค้าใช้งานแบบทนมากครับผมครับแล้วคนสงสัยว่าทำไมของแบรนด์เอกซาวด์ทำไมของบางอย่างมันแพงนี่แหละเหตุผลครับงานหมู่ไม้อัดพวกนี้เราใช้มาตรฐานทั้งหมดครับสำหรับตัวนี้ครับในชุดมีอะไรอีกยังมีขาตั้งไว้อีกครับนี่ได้ขาตั้งแบบนี้ไปเลยครับผมครับไปตั้งสำหรับใช้งานครัวเรือนหรือต้องการความสวยหรืองานประชุมสัมมนาครับนี่ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งชุดครับผมครับแล้วก็มาด้วยแถมไมค์ไปด้วยอีก2ไมค์ครับผมโอ้โหถือว่าคุ้มมากชุดนี้ครับผมแล้วที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับนี่ครับขุมพลัง power ของเราครับเป็น power mix ครับผมตัวนี้มีฟังก์ชันครบครับ Bluetooth Effect EQ มาครบในตัวครับพร้อมทั้ง EQ แยกฝั่งหนึ่งเบสฝั่งหนึ่งเป็นเสียงกลางได้เลยครับผมครับโอเคครับเป็นหนึ่งชุดที่ผมแนะนำครับกับชุด 16,500 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม
น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บ่ลูกนะ เรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบ โอ้ ละนะ โอ้โอ้โอ้เรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบโอ้โอ้โอ้เรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบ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  โอ้ เรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเสียบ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  ว่ากันไหนที เล่นได้ป่ะล่ะ เดี๋ยวปรึกษากันจะตี โยกหน่อยสารคามโยกหน่อย แต่งตัวมาแม่ทรมานอาราโกแต่งตัวมาแม่ทรมานอาราโกจิบมาหัวตาเจอมาข้างเนนอ ตั้งตัวอยากอายตอนก็เราผู้สักตั้งตัวอยากอายตอนก็เราผู้สักการเก็บในสีขาวก็ไม่อายแค่น้อง โอ้ ละนะ